สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการเมาส์มอย
เมาส์มอยหน้ากาก
นากา
สวัสดีค่ะชื่อหยาดพีอ่า
หยาดเพ เอ อ
จะเป็นติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษที่ที่
เป็นติวเตอร์ น้อง
English in the Backyard
น้องสอนภาษาอังกฤษอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงอาจจะมี Joy Featuring ให้น้องสอนภาษาอังกฤษในคลิปเราซะหน่อย
อ่าว่ากันไป
นิดนึงว่ากันไป
เนาะ
ส่วนผมเดี๋ยวแนะนำตัวนะครับเผื่อคนไม่รู้จักกัน Bryan Tan นะครับ
ปีเนี้ยมันต้องให้รายการเนี้ย
The Masked Singer นี่คือเป็น
The Masked Singer
เป็นรายการที่ เรตติ้งคืออันดับหนึ่ง
มันยิ่งกว่าคำว่าอันดับหนึ่ง
โอ้โห
อ๋อมันคือที่สุด
มันไม่ไหว
<laughs> มันไม่ไหวมันไม่มันไม่มีใครที่จะมาโค่นล้มนางได้เลยเออดีจริง
เออ แล้วคือนางซีซั่นหนึ่งปุ๊บ
เออ
ซีซั่นสองต่อเลยไม่มีการพักเบรก
ต่อเลยไม่เคยมีรายการทีวีไทยที่ไหนที่ต่อซีซั่นกันได้แบบนี้เลย
เข้าใจไหม
เข้าใจไหมเพราะเพราะอะไร
ต่อซีซั่นสองเพราะว่า
<laughs>
มันม่วน มันสนุก ต้องชื่นชม
ก็ต้องชื่นชมเขาในส่วนของ production ที่มันยิ่งใหญ่
จริง
ในส่วนของคนคุณภาพที่เขาขนกันมาอะไรเงี้ยเออแล้วยิ่งมามาเป็นอันเนี้ยก็ก็คือที่สุดพี่พี่อันชอบใครที่สุดอ่ะ
เนาะ เอ่อซีซั่นที่แล้วชอบ
ซีซั่นที่แล้ว
ชอบ เอ่อ โหเป๊ก เป๊กนี่หน้ากากอะไร
<laughs> หน้ากากจริง <laughs> หน้ากากจิงโจ้
เออเออ
เออ
พี่ก็ชอบหน้ากากจิงโจ้ที่สุดเพราะว่าเป็นเป็นสไตล์แบบว่า
หน้ากากจิงโจ้เป๊กผลิตโชค
อาร์ แอนด์ บี
เพิ่งมาเชียงใหม่สามวันที่แล้วที่อยากไปออกบูธร่วมงานมา
บ้างไหม
ที่สุด
อือหือ
ลานในที่มอชอแตกถล่มทลายเพราะพื้นปูนราบไม่ดี <laughs> เออ
ถล่มทลาย <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าคนมากรี๊ด
เอฟซีคือเป๊กเนี่ยต้องบอกว่าเขากลับมาครั้งเนี้ยเป็นการเรียกฟื้นชีวิตคืนชีพนางคืนมาเลยนะ
จริงๆ
เอออันนี้ไม่เกี่ยวกับที่จะดู <laughs> ไม่เมาส์มอยกันไปก่อนแล้วกันสนุกสนุกและรายการเนี้ยมันไปจี้จุดเนาะของ
อ่ะมามอกันไปก่อน จี้จุดว่า
ของคนดูในความสารแหน่
ตอมเผือก
<laughs> ต้อมเผือกเนี่ย
ตอมเผือก
คนไทยมันอยากรู้อยากเห็นอยู่แล้วไง
น่าอืม
นึกออกไหมคือไม่ต้องเท้าความกับสำหรับคนที่ไม่ไม่รู้จัก The Masked Singer คือ
อืม
เขามาจากเกาหลี
มาจากเกาหลี
แต่เกาหลีเนี่ยเขามาเฉพาะหน้ากากนะ
มันมาแบบว่าเป็นหน้ากากจริงๆไม่ใช่มาเป็นคอสตูมอลังการแบบบ้านเรา
เออหน้ากากแบบแต่ว่านะ คือตอนนี้คอสตูมคือโด่งดังระดับโลก
อ่าจริงๆต้องให้
ในส่วนและสวยทุกชุด
ต้องให้
อืมแต่เขาบอกว่าชุดที่ไม่สวยสุดคือชุดของหน้ากากทุเรียนที่มันแจม <laughs> ซึ่งเป็นแจม
ชุดคือเป็นเอ่อผ้านวมที่เป็นปลอกหมอน
ชุดนางเอาไปเล่นทำเล่นสไลเดอร์บอกเลยมันนุ่ม มัน <laughs> คือหนามทุเรียนทิ่มยังไงก็ไม่เจ็บมันนุ่ม
เอ่อวันสุดท้ายของซีซั่นแรกมา
อ่ะเปิดตัวด้วยอีกาเผือก
อีกาเผือก
เออ
แล้วก็มีหน้ากากอะไรแมงมุม
หน้ากากแมงมุมแล้วก็จากัว
อ่า จากัว แล้วก็อะไรอีก
ใช่ไหม พอหมดแล้วสามหน้ากาก
มีแค่สามเหรอ
เขามาสาม
อ๋อเหรอ
อืมถ้าจำไม่ผิดนะ
มี
ใคร
มีอีกอันนึง
ใคร ใคร อันนี้อะไร
แล้วเรา skip ไปแล้วกัน
หายไปเพราะมาสามหน้ากาก
หายไป อ่าก็มีสักสามก่อน
ซึ่งอัน
โอ้โหนี่ขอเดา
อะไรคะ
ฟังเสียงนางสำเนียงแรกปุ๊บ
นักอีกาเผือกเหรอ
ฟังเสียงอีกาเผือกปุ๊บซานิ
เออ เลยเหรอ
เลยเหรอ
ซันนี้เลยใช่ไหม
หนูว่าใคร
ไม่ได้โฟกัสที่หน้ากากอีกาเผือกเพราะไปโฟกัสที่จากัวเพราะ
อ่าจากกัวใคร
เป้าแน่น <laughs> จา จากัวเป้าแน่นมาก
มันต้องดูเหรอ
หุ่นสับมากคือสายตาไม่โฟกัสที่ใครเลยตอนนั้นอะ
อ่า อีกาเผือกอะไรก็หายไปเลย
หายไปหมดเลยเจ้าเออแล้วเสร็จด้วยพลังเสียงอุ้ยตอนนั้นเรานึกถึงพี่ก้องสหรัฐ
เอ อ อืมอ่ะ
ส่วนแวบแรกนะ
เดี๋ยวเออใช่นะ
ไม่มีใครนึกถึงพี่ก้องเลย
เออ
ทุกคนจะบอกเป็นพี่โจนูนูโวใช่ไหม
อืมอืมอืม
พอด้วยพลังพี่ก้องเนี่ยทำไมถึงเลือกพี่ก้องคือด้วย
เพราะเสียงหรือเพราะเป้า
เพราะไหล
อ๋อเพราะไหล
<laughs> ไม่พี่ก้องเขาเป็นคนชอบร้องเพลงที่มันเป็นคลาสสิกเขามีคลาสไงเขาจะชอบร้องเพลงใหญ่ๆ
อืม อืมอืม อ่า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 
อะไรอย่างเงี้ยปังๆแล้ว You Raise Me Up เนี่ยเป็นเพลงที่ใหญ่ เป็นเพลงคลาสสิกที่ใหญ่เข้าใจเพลงคำว่าเพลงใหญ่คือเพลงที่แบบเป็นเขาเรียกอะไรอะ
เว้ยเว้ยอย่างเงี้ยเหรอเออเออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย You raise me up อะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันมีแวบแวบเดียวเองนะที่ว่าเอ้ยมันเหมือนพี่ก้องวะอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า
เออเออเออ มันก็แวบน้อยไปหรือเปล่า
มันแวบเดียวแต่ว่าเออแต่ก็ยังไม่ได้ติดตามไม่ได้
อ่ายังไม่ได้ไม่ได้ไม่ชัวร์ฟันธงว่าเป็นใคร
ว่าเป็นใครไม่ได้เป็นฟันธงว่าใคร
มาหน้ากากแมงมุมคือชุดเล่นใหญ่มากชุดมาเป็นแบบว่า
<laughs> ที่มันเป็นยังไง
นึกว่าเป็นผีเสื้อ
อ๋อ
เพราะว่าชุดชุดมาแบบว่าเป็นแบบว่ากระ
ก็จำไม่ได้แล้วจำ
กระยงระยางแล้วก็แบบ
แล้วนางร้องเพลงอะไรนะเออ
หน้าหน้ากากแมงมุมเนี่ยออกมาปุ๊บ
เออ
เสียงพี่ที่ฟังครั้งแรกนะเหมือนก๊อฟ
เออ กับพิชยาอ๋อกับไหม
ก๊อฟพิชยะก๊อฟไหมอ่ะ ใช่คือเสียงมันจะแบบเป็นผู้ชายเสียงหล่อๆที่เสียงแบบแตกๆหน่อยอ่ะนึกออกไหมเป็นวัยรุ่นเสียงแบบแตก
เหรอ เราหล่อหน่อยใช่ไหม แบบ bounce ก็มาทักกันหน่อยสิ bounce เงี้ยอืม
ๆ bounce เงี้ย มันมีสักหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะก็เดี๋ยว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 ไปดูอีกทีนึง
ก็เดี๋ยวดูไป มาเรามาดูซีซั่นสองในการแข่งขันกันดีกว่า
เออ ใช่นะคะ
ผู้หญิง
หูยเล่นจริงด้วยอะ
I was born to love you with every single beat of my heart. Yes, I was born to take care of you every single day.
ปุ๊อัญชลี
I was born To love you with every single beat of my heart. Yes, I was born to take care of you every single day of my life.
หน้ากากเดวิลเนี่ยเสียงคือ มันจะเหมือนไม่ใช่เสียงนักร้องเพราะมันมีบางคีย์ที่มันสูงไปไม่ถึงนึกออกไหม
มันสั่น เขาทายว่าใครบ้างล่ะปูอัญชุอัญชลี
เออ คือต้องบอกว่า หน้ากากเดวิลมาปุ๊บเปิดมาเล่นเปียโน
แรก เออ
โอ้โห
โอ้ทุกคน
บ้างนี่ต้องบอกว่าต้องเป็นคนที่ ไม่ธรรมดา
ศิล ศิลปินอ่ะ
ต้องเป็นศิลปินที่มานั่งเปียโนได้มานั่งเปียโนมานั่งเล่นเปียโนได้
อืม ใช่ไหมล่ะ นั่งเปียโนจะไม่ไม่เหมือนนั่งเทียน
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้
เออไม่ได้ไม่ได้ไปปุ๊บ
เออ ไปเปิดมาด้วยการเล่นเปียโนเลยหน้ากากเดวิลนะคะ
แล้วเสียงจะแหบๆหน่อยเป็นเสียงใหญ่ๆ
เออ ใช่ไหม
มีคนไทยบอกว่าเป็นพี่ปูอัญชลี
พี่ปูอัญชลีบ้างแต่ด้วยลีลาท่าทางด้วยความ บ้าคลั่งเนี่ยเขาบอกเป็นพี่ผัดไทย คือ
มีเพราะแม่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมีการเด้าลม
เนี่ย อ๋อเมื่อกี้นั่งเทียนไม่ได้แต่เดาลมได้
<laughs>
นางใช้เสียงผู้ชายในการเปิดตัวที่เป็น วี ที อาร์แต่ด้วยหุ่น
อ๋ออ๋อเออเออ
หุ่นนางเล็กกรรมการก็บอกไม่ใช่ผู้ชาย
อ่า เป็นผู้หญิง
แล้วจำได้ไหมตอนที่ใน วี ที อาร์ เปิดตัวหน่อยว่านางมารอบเนี้ยนางจะเป็นแชมป์
อืม
ป๊บ
<laughs> ได้เปิดเลยเหรอคนแรกเลยเหรอ
เปิดคนแรกเลยออกคนแรกเลยเนาะมาเพื่อฆ่าอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยอ่ะผัดไทยประตูผีหรือเปล่า
<laughs> มาเพื่อค่ะ ผัดไทยหรือเปล่าเพราะว่าเพราะท่าเล่นใหญ่มาก
ใช่ไหมล่ะ เล่นเล่นใหญ่
มีการแบบบอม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 แต่ว่า
โน่นนี่นั่น
เกลียดจังหวะของ The Masked Singer อย่างหนึ่ง
เออทำไม
คือจังหวะของการร้องอ่ะกับจังหวะของเพลงที่เราได้ยินอ่ะมันไม่ตรงกันมันเลยจะเหมือนแบบ
เออเออเออ ยังไง
lip sync นึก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 ภาพออกไหม
อ่ะเขาไม่ได้ lip sync เหรอ
มันมันอ่ะเขา lip sync เหรอ
เขา lip sync
เอาเหรอ
เอาไม่รู้เหรอ
เอาเหรอนี่คิดว่าสดตลอดเวลา
ไม่
lip sync เอา
ได้ยินได้ยินมานะตอนแรกก็คิดว่าสดแล้วเขาบอกว่าแบบมันร้องไม่ได้มันติดหน้ากาก
เออ ไม่ตอนแรกอ่ะเนี่ยคิดว่า lip sync แล้วก็มีคนบอกว่าเขาสด
เพราะมันเป๊ะ สด คือเราคิดว่าไม่ดี
อืม
ใช่ไหมเพราะเหมือนรายการต่างๆที่เราดูมามันไม่มันก็ดีมันร้องสดได้อย่างนี้จริงๆแต่
เออเออเออ
ก็มีกระแสว่ามันไม่ใช่เพราะเขาปิด
มันก็ก็ยังคิดอยู่ว่าปิดผ้าอะไรขนาดนั้นอะเสียงมันจะไม่เคลียร์ขนาดนี้
ผ้าอย่างนั้น มันจะร้องได้ยังไง เนี่ยเราชื่นชมตั้งแต่แรกเลยอุ้ยแสดงว่าไม่ต้องต้องดีมากซึ่งมันจริงๆมันก็ทำได้แหละแต่ไม่รู้ว่าแต่ไม่แต่ไม่ยังไม่ได้หาหลักฐาน
ยังไม่ได้ฟันธงมันก็มีสองสองสองอันนี้
ใช่ยังไม่ได้มีหลักฐานว่าเขาลิฟหรือเปล่า
เออ อืมป๊บ I was born in
เออ To love you <laughs> Was born to love you ฉันจะมาเป็นคนชนะนางบอกงี้ตอนแรกอะ
อ่า อ่าฉันจะมาเป็นคนชนะเลย
ปุ๊บ ถอดหน้ากาก
<laughs> ขอคนแรกเลยเหรอ <laughs> อ่า
คนแรกเออเอ็นดูแล้วแล้วเปิดออกมาปุ๊บคุณคนก็นั่นนู่นนี่คนนั่นคนนี้คือใจเราเนี่ยนึกถึง
อืม
อ่าอะไรนะเมียเมีย บี เค บี เอ็น ชื่ออะไรนะแม่เป่าเป่าอะ
กุบกิ๊บกุบกิ๊บ
กุบกิ๊บ
กุบกิ๊บต้องเบอร์นั้นอ๋อตัวเล็ก
มันเล่นใหญ่ไง
อ๋อตัวเล็กเล่นใหญ่
แต่ตอนแรกอะอิมอาชิตะก็แวบมาด้วยด้วยท่าเต้นแต่อิมไม่น่าร้องเพลงได้อย่างนั้น
ด้วยท่าทาง
ถอดหน้ากากครับ เฮ้ย ขอเสียงปรบมือกับคุณ น้ำผึ้งณัฐริกา
นึกออกไหมเออก็เลยไม่มีใครนึกถึงน้ำผึ้งเลยแม้แต่คนเดียวเอ้ยมีปะ
อ่ะ ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีใครพูดถึงพี่พี่น้ำผึ้งเลย
ไม่มี
เปิดปังออกมา
น้ำผึ้งณัฐริกา
โอ้โหน้ำผึ้งป่าเดือนห้า
คือจะบอกว่าน้ำผึ้งเนี่ยเป็นนักแสดงในดวงใจคนหนึ่งที่ชอบมากเรื่องอันนี้ไงมงกุฎดอกส้ม
คุณภาพ ชอบพี่น้ำผึ้งเรื่องของที่พี่เคนกับพี่แอนนั่นด้วยกันอะ
อ่า อ่าที่เป็นโรคจิตเบาๆเหรอ
ที่เป็นจิตจิตเบาๆอะที่น่ะที่นางไปเป็นเมียน้อยพ่อพระเอกอะชื่ออะไรนะสวรรค์เบียง
นางเล่นใหญ่ เออสวรรค์เมียงนางเล่นใหญ่มาก
โอ้อันนั้นอันนั้นคือแจ้งเกิดอีกรอบเพราะเขากลับมาเล่นเรื่องนั้นเรื่องแรกแล้วเขาก็ปังอีกทีนึง
เออเออเออ เป็นแบบเล่นใหญ่มาก
คือไม่พี่น้ำผึ้งเนี่ยเท่าที่รู้จักเนี่ยเขาเป็นคนที่ติดอยู่แล้วอืมเขาเป็นคนที่ติด
ก็เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยจริงคือจริงๆอ่ะน้ำผึ้งณัฐริกาเนี่ยเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆนะ
เออ เออ อ๋อคือมาจากการเป็นนางเอกเหรอ
ใช่เป็นนางเอกปุ๊บแล้วก็ติดไง
อ๋อ เออ
ไม่อยากเป็นนางเอก
ปุ๊บ เออ
หายไป
หายไป
กลับมาเนี่ยเป็นสวรรค์เบี่ยงเป็นผีบ้าเป็นกรีดเป็นเออ
<laughs> เป็นบ้าเป็นเอยไปเอออู้แต่ก็บทอะนางเหมาะ
นอหมอ
เออไม่ก็คิดว่านางติดแต่ก็ไม่ <laughs> แต่ก็ไม่คิดว่านางจะติดขนาดนี้
เออติดขนาดว่าเป็นนางเอกแล้วก็ไม่ปะแม่
เออ ชีสวยนะ
เนาะ ด้วยเพลงที่เลือกเอยอะไรเอยคือเป็นเพลงที่แบบถ้าคนไม่ฟังเพลงจริงจะไม่รู้จักอย่างพี่อะเป็นสายป๊อปไม่รู้จัก
ที่ยังเอ่ยเหรอ ไม่รู้จัก ควีนนี่น่าจะเป็นเพลงแบบ จำไม่ได้แล้ว
พัง
เออออกออกแนวพังๆล็อกๆแบบใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ย
อืมเล่นใหญ่
ไม่คิดว่าเขาจะชอบร้องเพลงแนวนี้เนาะ
เนาะก็เขาบอกว่าเนี่ยเป็นไอดอลของเขาเลย
เออ
เป็นแบบว่าคือถ้าไม่มีควีนเนี่ยไม่มีน้ำผึ้งวันนี้นะชอบซาร่ามาก
เออ คือที่อย่างที่บอกว่าชอบกรรมการทุกคนทุกคนมี
อ่า
character ที่ไม่เหมือนกันแป๊กบ้างโป๊ะบ้างเป๊ะบ้างอะไรเงี้ยมันสนุกมันมันลงตัว
ใช่ แต่ซาร่าซาร่าเป็นคนที่แป๊กแล้วแบบ
น่ารัก
แป๊กแล้วน่ารักแป๊กแล้วตลก
เออ <laughs> คนที่ คนที่แป๊กแล้วไม่ตลกคือใครคะ
เสเหรอ
ฮะเสก็ได้อยู่ เส <laughs> มีเห็นแวบๆนะเห็น <laughs> ไม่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 ได้อยู่
เสไม่ได้เลย
คนที่คนที่เป็นกรรมการแล้วแล้วดูไม่เหมาะกับรายการโอ้แรงวะแรงวะ
แล้วอะไรนะมา
<laughs> ได้เหรอ
ได้
คือนี่ว่าเป็นพี่หนุ่มสอนราม <laughs> เออหน้ากากลิงเผือก
โอ้โหเปิดตัวมา
โอ้อันนี้เป็นเพลงที่ชอบเลยนะ
แต่ว่าต้องช็อกกับเอ่อต้องช็อกกับ
เออ
costume ของลิงเผือกมาปุ๊บเป็นเฮ่งเจียมาเลย
จริง จริง เออยิ่งใหญ่ใช่
เป็นแบบว่ากินเจเทศกาลกินเจ
เออ
Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I've heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dreams that you dare to dream really do come true.
เหมือนพี่ติ๊กชิโร่ดับ
Someday I wish upon the star and wake up where the clouds are far behind.
อืม
Somewhere Over the Rainbow เนี่ย คือเป็นเพลงที่ทุกคนต้องร้อง
ทุกคนรู้จักทุกคนร้องได้
เพราะเป็นไฟบังคับตอนเรียน
ฮะอ๋อสมัยเรียนต้องร้อง
Somewhere
ทุกโรงเรียนจะต้องมีเพลงภาษาอังกฤษที่ครูจะเอามาให้
over the rainbow เนี่ย
เออ โรงเรียนนี้ครูให้ร้อง reflection ไงมู่หลาน
อ๋อเหรอ
บางโรงเรียนร้องเอา When I Fall in Love
อ่า
เอออ่ะนอกเรื่องนอกเรื่อง
นอกเรื่องซะหน่อย
เออก็ Somewhere Over the Rainbow
อืม
เพราะ
มันเป็นเพลงที่ลมหายใจต้องสูงแล้วต้องยาว
อืม
เพราะว่ามัน
ใช่ใช
somewhere over มาไม่ได้หายใจ
่ เออแสดงว่าคนที่ร้องเพลงนี้ได้แล้วพอขนาดนี้ก็ต้องเป็นนักร้อง
เป็นนักร้อง
แน่นอนอยู่แล้ว
แล้วต้องเป็นรุ่นเดอะด้วย
เออต้องเป็นรุ่นใหญ่
เพราะว่าเสียงดูมีประสบการณ์
เออ
เสียงดูผ่านอะไรมาเยอะ
คืออ่ะคุ้นนะแต่มันพูดไม่ออกว่าเป็นใครมันเดาไม่ออกเลยอะ
เนาะคือเราจะเดาออกยากเพราะว่าเราจะรู้จักแค่บางคนนักร้องที่เป็นเสียงเอกลักษณ์ ถ้าสมมติว่ามาเจนนิเฟอร์คิมมาเงี้ย
อ่า อ่ะใครใครที่ร้องปุ๊บรู้เลย
อ่ามันมันก็ต้องจำได้
ใครใครใครอาถาม
ใครเหรอนักร้องเหรอ
ใครเออ ถ้าร้องปุ๊บถ้าเขาไม่ดัดเสียงอะรู้เลยคือใครหนึ่งก็ต้องออฟปองศักดิ์
น่ะ
ใช่ไหมสอบพี่เบิร์ด
เออจินตลาซะหน่อย
<laughs>
ทั้งเมาทั้งเมาทั้งนอมา
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
อุ้ยขนาดสุนารีคนยังจับไม่ได้เลยพี่สุอะ
เขามาร้องมาหลอกเราไงเขาก็ต้องเปลี่ยนแนวเปลี่ยนอะไรให้มันเดายากไงเพราะว่าถ้ามันเดาง่ายก็จบรายการนี้คือจะไม่มีต่อมเผือกเกิดขึ้น
เออ เขาก็ต้องเปลี่ยนใช่ ก็จบรายการ แต่หน้ากากลิงเนี่ยมีความมีความมั่นใจนะเขามีความมีการเขามี dramatic ผสมเข้าไปนะ
อืม
ตอนจบที่เขามีโอ้ why
เออ
โอ้ why อ่ามีการรัชดาลัย theater ใช่ไหมล่ะก็เลยเอ๊ะแสดงว่าคนนี้ต้องเป็นทั้งนักแสดงและนักร้องและรุ่นใหญ่
เออ theater
แต่เราไม่รู้ว่าใครเราคุ้นเสียงมากเลยคือจะพยายามไม่ตามเนาะในโซเชียลเพราะว่าเพราะคือพอตามปุ๊บบางคนเขารู้จริงเขาก็จะมาบอกแล้วว่าใครนู่นนี่นั่นเราพยายามจะไม่ตามแล้วกัน
อ่า ขอขอรู้แบบว่ารู้แบบกรุบกริบไปก่อน
กรุบกริบก็พอมันไม่งั้นมันจะไม่สนุกอ่ะ
เนาะ
อ๋อ
สองคนนี้แข่งแข่งกัน
แข่งกันก่อน
แข่งกันก่อนปุ๊บคนที่บอกจะมาเป็นแชมป์หน้ากากเดวิล
เออ อ่าไปเลย <laughs> ไปก่อน
<laughs> ถอดก่อนเลยคนแรก น้ำผึ้งน้ำผึ้งก็ได้ได้ออกไป
น้ำผึ้ง เออ
แล้วก็หน้ากากลิงเผือก
อ่า
ก็ได้ไป
ไปต่อ
ไปต่อ
ใช่คู่ที่สองเริ่มเปิดฉากกันที่
อืม หน้ากากผีเสื้อ
อ่า หน้ากากผีเสื้อ
มาปุ๊บหน้ากากผีเสื้อเลือกเพลงมานาฬิกาตาย
นาฬิกาตาย
นี่คิดในใจโห คนที่เลือกเพลงนี้นี่ต้องแบบ
เออ
inner ต้องมาจริง
ใช่ตั้งแต่ วี ที อาร์ เขาบอกอย่างนี้เขาบอกเขาเป็นเขาไปที่ไหนเนี่ยเขาจะมอบความสุขของเขาด้วยเสียงเพลงอ่ะกรรมการก็เลยอ่ะอย่างนั้นก็นักร้องแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ด้วยเสียงเพลง นักร้องก็ปรุง
ซึ่งตอนเขาออกมาในชุดเขาสวยมากเลยผีเสื้อ
เนาะหน้ากากผีเสื้อสวย
แต่พอหน้ากากดอกไม้ออกมาปุ๊บ
สวยกว่า
ผีเสื้อตายแล้ว <laughs> ผีเสื้อจอดเลยค่ะ
หน้ากากผีเสื้อ มันฟุ้งฟิ้งได้กว่านี้เพราะว่าหัวมันเป็นหัวไอ้โม่งอยู่ไงมันก็เลยแบบว่าดูแบบไม่เป็นไม่เป็นชะนีฟุ้งฟิ้งเท่าไหร่มันได้แค่ปีกถูกไหมมันสวยจริงนะดูพรีเมียมมันสวย
มัน เออเออเออ เออมันได้แค่ปี แต่มันสวยมันสวยเขาก็เอ๊ะเป็นผีเสื้อราตรีเป็นนักร้องกลางคืนหรือเปล่า
อ๋อแล้ว
ใบไม้มันยังผลัดใบ เปลี่ยนผันตามฤดู กาล แต่ชีวิตยังไม่เปลี่ยนไป ยังเหมือนเดิมอย่างนั้น เข็มของนาฬิกาไม่เคยบอกเวลา นานแค่ไหน ก็เหมือนเดิมเสมอ ตั้งแต่รู้จักกัน จนในวันนี้ก็มีเพียงเธอ
ทำไม
ยังเก็บรักนั้น
ยังเก็บรักนั้น
อยู่ในหัวใจ
เออ
บ้าง
อ่า
เสียงเนี้ยพี่คิดในใจ เนื้อเสียงคล้ายๆกับแคทเธอรียาเอ่อแคทเธอรียาอังกฤษคือเป็นเนื้อเสียงที่มันแบบ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ได้แบบดีว่ามากแบบว่าเนื้อเสียงคล้ายๆแว็บแรกของพี่นะแล้วเขาก็บอกว่าเออหน้ากากผีเสื้อผีเสื้อราตรีหรือเปล่าพันพันราตรีหรือเปล่ามันก็
อ่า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  อ๋อ อาจจะมาจากสองพันสองราตรีเป็นวงเดิมที่เขารวมตัวกันนู่นนี่นะเออเออเออ
เอ อ เออหนูคิดว่าใคร
มันอย่างที่บอกมันฟังเสียงแล้วมันเดาไม่ถูกอะถ้าถ้าถ้าไม่ได้ไปตามดู
เดาไม่ถูกใช่ไหมพี่อะคิดว่าน่าจะเป็นแคทเธอรียาเพราะแคทเธอรียาก็ไม่ได้แบบเฮ้เฮ้เฮ้
เออเออเออ แต่เขาแต่พี่แค่เขาตัวใหญ่นะ
อืม
เขาเป็นคนที่โครงร่างใหญ่
อ่า อืมอืมอืม
แต่ผีเสื้อใหญ่ไหม
หน้ากากผีเสื้อ อาจจะไม่ได้ใส่ส้นสูง
เออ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 
เลยดูตัวเล็ก เนาะ
เออ
มาก็แบบตัวเล็กๆอะไรอย่างงี้ปุ๊บ
ค่ะค่ะ ก็ก็
มาก็ร้องไป
ก็ถือว่าเพราะในระดับหนึ่ง
พอในระดับหนึ่งแต่ว่า
สำหรับนาฬิกาตาย
มันยังเป็นเสียงที่แบบ ไม่ใช่นักร้องอ่ะ
อ่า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 
คือเป็นเสียงที่แบบว่า
คนร้องเพลงได้
คนร้องเพลงได้คนร้องเพลงเพราะ
อะไรอย่างนี้
เออเนื้อออกมาได้ไม่ไม่ได้มี inner หรือว่าไม่ได้มีแบบว่า ลูกคอหรือเทคนิคอะไรเยอะแยะ
อ่ะเหมือนไบรอันตันต้องโชว์สักเพลงหนึ่งสองสาม
เฮ้ เฮ้
<laughs> อะไรอย่างเงี้
อ่ะมันต้องแบบเฮ้อย่างเงี้ยเหรอ
ย <laughs> อันนี้ก็เป็นผีเสื้อแปะ
เป็นสีสีเสื้อไปก็ร้องจบนาฬิกาตายก็ถือว่านาฬิกาตายใช่ไหม
นี่เออ อ่ะ นาฬิกาตาย
ก็ถือว่าเออเพลงนี้ก็เพราะเพราะไปปุ๊บมา
อืม ปุ๊บมาคนสุดท้ายของ
หน้ากากดอกไม้โอ้โห
ตั้งแต่วี ที อาร์ แล้วสวยมาก
คือเป็นเอาจริงๆนะเขาอาจจะวางตัวหน้ากากดอกไม้เป็นตัวแชมป์เป็นตัว
ให้เป็นตัว top top เหรอ
top top เลยเพราะว่า
ก็มีสิทธิ์
ชุด costume คืออลังมาก
ถ้าวิก ถ้าพูดถึงวิกเนี่ยก็ต้องให้เขาอันดับหนึ่งนะ
อ่ะจริงๆ
ใน
เศร้าอะ ชีวิต สมบุกสมบัน
โอ้โห
โอ้มีเอฟเฟกต์
อุปสรรคจะมากเพียงใด ฉันยังคงอยู่ อยู่เพื่อรอวันที่จะสง่างามอีกครั้ง
วี ที อาร์ เล่นใหญ่มาก
อ่า เป็นยาย
ชุดใหญ่มากปุ๊บเดินออกมาโอ้โห
อ๋อ
สูงเป็นแบบเป็นนางแบบได้
ขาเลี้ยวเขาบอกขาเลี้ยวแล้วชิแล้วชิก็ตลก
ใช่ คือสูง คือพี่เห็นความสูงของดอกไม้เทียบกับ
อ่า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 
เทียบกับเอ่อผีเสื้อพี่ว่าดอกไม้ต้องเป็นแบบโยยศวดีอัพอ่ะ
อ่า เออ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 
คือต้องเป็นคนแบบสูงเบอร์นั้น
แต่เขาใส่ส้นสูงนะ
เออเขาใส่ส้นสูงแบบสูงมากใช่ไหม
อืมใช่เขาใส่ส้นสูง
เออแล้วก็เดินออกมาแล้วเล่นใหญ่
เออ
เป็นแบบว่าชุดแบบว่าราชพฤกษ์อ่ะเป็นแบบว่า
เออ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 ใหญ่ๆ
เออเป็นใหญ่ๆมา
เป็นก็เป็นสุ่มเป็นเอย
แล้วงานละเอียดเป็นดอกไม้แบบเต็มเนาะ
งานละเอียดเนาะ ต้องชื่นชม costume ของรายการนี้
ต้องชื่นชม costume ของรายการนี้
เออ แล้วดอกไม้ก็มาในเพลงอ่า
โป๊ะ ไม่ขันหมากไม่ใช่ไหมไม่ขันหมากมา
ไม้ขันหมากใช่ ของของแม่พึ่งพุ่มพวง
แม่พิงพุ่มพวงปุ๊บ
ปุ๊บ
โอ้โห
ขนลุกขนพองไปตามๆกัน
เออ
เออเนาะเพลงลูกด้วยเพลงลูกทุ่ง
ด้วยเพลงลูกทุ่งมาขนลุกป้องป้องมันแต่
อืม แต่อะไร
ด้วยความที่เมื่อก่อนไง
อ่าร้องเพลงลูกทุ่งมาก่อน
ไม่ไม่ใช่ร้องเพลงลูกทุ่งอะคือจำเสียงเนื้อเสียงเขาได้อะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเพลงเนี้ย
อืม
เอยเอย เสียงเขาห่อได้ฟัง วังเวง แวว สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศ ศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง ชะเง้อมองโออนาถ แทบขาดนาง ใจ
ถ้าเป็นคนที่พี่เดาจริงๆนะเพลงเนี้ยเขาใช้บ่อยมาก
อืม
เป็นเพลงที่เขาใช้บ่อยมากๆเลยหากินบ่อยมากๆเลยแล้วเสียงเขามาปุ๊บปุยฝ้าย
หากินเพลงหากินอีเตอร์อืม
เอ เอฟ
อ่ะ ก็เป็นชื่อที่ทุกคนพูดกัน
ปุยฝ้าย เอ เอฟ เนี่ยใช้เพลงเนี่ยไม้ขันหมากตั้งแต่ตอนประกวด เอ เอฟ ละ
อ๋อ
คือเป็นไม้ตายของชี
แล้วชีชอบดอกไม้
ใช่แล้วเสียงชีอ่ะจะไม่ใช่เป็นลูกทุ่งจ๋า
อืม อืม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 
เสียงชีจะมีความเป็นแบบเป็นคนในเมืองอยู่
เป็น <laughs> เป็นคนกรุงเทพอะไรอย่างงี้เป็นสาวเมืองกรุง
<laughs> นึกออกไหม เออเป็นคนกรุงเทพเป็นคนแบบ เออยังเป็น
แต่ก็ถามว่าเป็นเป็น modern ลูกทุ่งแล้วกันที่
แล้วเป็นลูกทุ่งที่ถึงเป็นลูกทุ่งที่ดีนึกออกไหมแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะกลิ่นหรือว่า
เออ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  ไม่ได้มาจากบ้านนอกบ้านนา
อ่ามันมันไม่ใช่ลูกทุ่งแบบ original แต่เสียงสุดยอดคือปัง
อ่ะ ไม่ก็จากที่เขาไปเมาท์มอยว่าเออใช่ปุยฝ้ายนั่นนี่นี่ก็ทนกระแสไม่ไหวไงต่อมเผือกก็มาก็
ไปเปิดดูเหรอ <laughs>
สักหน่อยเปิดดูสักหน่อยก็อ่ะชีก็บอกว่าเออชีก็เป็นมาจากบ้านนอกบ้านนาเป็นเด็กน้อยกระโปโลอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็เลย
เนาะ ร้องเพลงลูกทุ่ง
เข้าร้องเพลงลูกทุ่งแล้วก็ไหลดูเขาก็ชอบร้องเพลงลูกทุ่ง
แล้วก็ชอบร้องเพลงนี้ด้วยนะ
เออ
ไปไหนก็ร้องแต่เพลงนี้นะ
เออจริงๆอ่ะไม่ไม่ควรเอาเพลงที่ตัวเองอ่ะเคยร้องในในโซเชียลมาว่า
ไม่แบบนี้ไงอาจจะเพราะแบบว่ากะ กะให้ชนะ
เออ เออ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 
นึกออกไหม มาแข่งก็ต้องมีความหวัง
เออเออเออ
ว่า เนี่ยมันชนะแน่นอนขอให้ผ่านรอบแรกไปก่อน
เออเออเอออะไรอย่างงี้
จะได้มีซีนซะหน่อยผ่านรอบแรกไปซะก่อนห้ามห้ามแพ้อะรอบแรกห้ามแพ้คนจะได้จำหน้ากากได้ซะหน่อย
เออเออเออ เข้าไปสัก top four ก็อะ
เออ top four ก็ยังดีเอาละประมาณนั้น
เอาละ อะไรอย่างงี้เอออย่างเช่นซีซั่นที่แล้วก็มีพี่บุ๋มปนัดดาคนเดียวที่เป็นผู้หญิงเนาะ
อืม
ใน top four
เนาะ
ปีนี้ก็อ่ะแล้วก็วางแล้วก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นหน้ากากดอกไม
เราก็หวัง หน้ากากดอก้ไม้ต้องให้
อะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะก็รอดูต่อไปเพราะว่าอย่าง
กรรมการไม่มีใคร เดาหรือว่าทายเลยว่าเป็นปุยฝ้าย
เขาบอกเป็นใครบ้างนะ
โอ้โหเป็น เยอะอะแต่ไม่มีปุยฝ้ายเลย
ไม่มีปุยฝ้ายเลยใช่ไหม
อืม
เออไม่แต่ถ้าเป็นปุยฝ้ายอย่างเงี้ย ซาร่าเขาก็อยู่ใน เอ เอฟ เขาก็น่าจะรู้ปะหรือว่ายังไงหรือไม่เกี่ยว
และก็ตอนที่ถามตอบอะซาร่ากับปุยฝ้ายอะ
อ่ะอ่ะ เออเออเออ
ก็มีแบบ connect กันอะคือ
เออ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 
คือเอ้ยไม่ใช่ซาร่ากับปุยฝ้ายสิเราห้ามฟันธงซาร่ากับหน้ากากดอกไม้
เออ อ่า
ซาร่ากับหน้ากากดอกไม้ก็มีแบบ connect กันหน้ากากดอกไม้กล้าเรียกซาร่าว่ามึงอะ
เออเอออะไรอย่างเงี้ย
มันก็ต้องมีสักอย่างไหมมันก็ต้องอยู่ใน
ก็ต้อง
เอ เอฟ หรือต้องสนิทกับซาร่า
สนิทกันในระดับหนึ่ง
ถูกไหม
อ่าอะไรอย่างงี้
มันก็มีความเป็นไปได้
ความเป็นไปได้
สูงเลยล่ะ
อืมอืมอืม
แต่เราไม่ spoil แล้วกันเพราะว่าเปิดออกมาอาจจะเป็นเอ่อ
แคทริยามาราศีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแคทริยามาลาสีแต่ว่ามาแอปสำเนียงว่าเป็นแบบว่าเป็นสำเนียงลูกทุ่ง
นึกออกไหม อะไรอย่างงี้ จริงๆร้องเพลงลูกทุ่งจ๋าเลยแต่มาแอบว่า
เออ ให้เป็นอาร์
นี่
แอนด์บีซะหน่อย
ให้มันป๊อปป๊อปนิดนึงอะไรอย่างงี้ไงเออมันก็เป็นการหลอกคือจริงๆนะตั้งแต่รายการนี้ออกมาอยากไปออกรายการมากเลยอยากเป็นหน้ากากนะแต่คือด้วยความที่ว่าเขาต้องเอาเซเลบไปออกไง
อืม เนาะ อ
เออืก็เลยจะพยายามเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในวงการบันเทิงเพื่อจะไปออกรายการเนี้ยแค่นั้นแหละ
ม
<laughs> ชื่นชอบไง crazy มากๆ
อ๋อชื่นชอบ แต่เนี่ยนี่ก็อยากไปเป็นหน้ากากเหมือนกันแต่ประเด็นคือทุกวันนี้ใส่หน้ากากอยู่แล้วไง
เออถ้าเออ <laughs> ถ้าไปเป็นหน้ากากจะจะทำเป็นหน้ากากอะไร
โอ้โห
เออ นี่มีในใจอยู่แล้ว
หรออ่ะคิดก่อนอ่ะขอก่อน
เออ <laughs> นี่จะเป็นหน้ากากส้มตำ
โอ้
ว่าชอบกินส้มตำไง
อื
ที่สุดเลย
ม
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพี่อั้นอะลองลองลองซิ
นี่อาจจะเป็น หน้ากากหลงลืม
<laughs>
อาจจะเป็นหน้ากากที่แบบมโน
อี costume เหนื่อยเลยนะอี costume
คอคอ costume คือ
ฮะ
ต้องต้องคิด costume มายังไงเหรอหน้ากากหลงลืม
เออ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 
เออเขาเป็นคนขี้ลืม
ขี้ลืมมาก
หน้ากากผีเสื้อ ถอดหน้ากากครับ
ครับเชฟมาเลย ใคร ใคร ใครอะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่เฟืองอารมณ์
เฮ้ย
ระหว่างหน้ากากผีเสื้อกับหน้ากากดอกไม
อ่า ใช้่
เขาก็โหวตกันมาโป๊บร้อยเสียงในห้องส่งก็ให้ หน้ากากดอกไม้ได้เข้ารอบไป
มันอันเนี้ยคือเอกฉันท์มาก
มันเอกฉันท์อยู่แล้วอืม
เด็กอนุบาลก็ตัดสินได้อะ <laughs> ว่าใครจะชนะ
<laughs>
นึกออกใช่ไหม
เออผีเสื้อก็ยังต้องโบยบินต่อไปเปิดออกมาพัง ก็ไม่มีใครนึกถึง
ไม่มีใครนึกถึงอยู่ดี
นะคะนั่นก็คือ
เมพิชนะ
พี่เมย์พิชนา
ไม่ใช่เมเฟื่องอารมณ์
อ๋ออ๋อเหรออ๋อเหรอเออเออเออพี่พี่พี่เมย์เฟื่องอารมณ์
เมเฟื่องอารมณ์
พี่เมย์เฟื่องอารมณ์
เราเคยรู้ว่าเมเฟื่องอารมณ์ชอบเป็นคนชอบเป็นดารานักแสดงที่ชอบร้องเพลง
เออเออ อันนี้ไม่รู้
รู้นางชอบปาร์ตี้นางชอบร้องเพลงออกสื่อตลอด
คือ คือส่วนใหญ่เซเลบดารานักร้องเนี่ยเขาจะร้องเพลงได้อยู่แล้วมั้ง
คนหน้าตาดีมักมักมักจะมีความมโนว่าตัวเองต้องเป็นนักร้อง
หรอ
<laughs> จริง
อ๋อเออไม่ช่วงนี้พี่เมย์เขามีผลงานไหม
ๆเลี้ยงลูก
อ๋อเรียนไม่เพราะว่าคน
อืม เขาเป็นพิธีกรเป็นแบบผู้จัดอะไรต่างๆ
เออ
แต่ว่าละครไม่มี
เพราะเขาปรากฏว่าชีสวยมากเลยในรายการนี้ชียิ้มปุ๊บอุ้ยเหมือนเหมือนวีเจจ๋าเลย
อืม
อืมสวยอะไรเงี้ยแค่นั้นแหละ <laughs> ทุกหน้ากากเนี่ยที่เขาตัดสินใจมารายการนี้คือเขาอยากมาปลดปล่อย
ใช่
สังเกตไหมเขาอยากคือ อย่างที่บอกอะหลายคนมีความฝันคืออยากร้องเพลงดารานักแสดงทำงานจนจนแบบ
มันลืมความฝันหรือลืมความสุขของตัวเองไป
มันลืมว่าเอ้ย อ่าว่าฉันคือชอบร้องเพลงอะไรเงี้ยตั้งแต่ฟังสัมภาษณ์ของหลายๆคน
ขนาดเป็นนักร้องอ่ะก็อยากมาปลดปล่อยในเวที่ว่าเขาไม่ได้ร้องเพลงที่เขาอยากร้องเพราะนักร้องอ่ะเวลาการที่จะออกอัลบั้มหรือการที่จะออกมาเป็นนักร้องศิลปินสักคนมันจะต้องมี
อืม อะไรอย่างเงี้ย อ่าอ่าอ่า อ่า
character
ใช
ที่ถูก่กำหนดมาไว้โดยค่ายเพลงหรือว่าโดยโปรดิวเซอร์หรืออะไรต่างๆที่มันโดนแบบกำหนดไว้ว่าเขาจะไม่สามารถฉีกออกไปนี้
อ่า
ฉีกออกไปได้เยอะอะไรอย่างนี้
อ่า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 
เนาะเหมือนหน้ากากซีซั่นที่แล้วไงหน้ากากอีกา
เออ
ถูกไหมเขาก็แบบมาแบบโอ้โหร็อกจ๋าเลยแบบว้า
อ๋อ
ตลอดเวลา
ก็ชื่นชมเนาะ
เออวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอ
ไปก่อนสำหรับ The Masked Singer
ใน อี พี แรกซีซั่นสอง
อี พีแรก
อี พี แรกนี่เป็นอี
เออ
พี แรกที่เราทำถ้าใครอยากให้มี
เออ
อี พี ต่อไป
อ่า
ดูกันเยอะๆ
ดูกันเยอะ
กดกดไลค์กันเยอะๆหน่อยครับกดแชร์กันให้กำลังใจกันซะหน่อย
ๆสักหน่อยนะคะ
ก็สัปดาห์นี้ก็มีสองหน้ากากที่ยังไม่ได้เปิดก็คือเป็นหน้ากากดอกไม้แล้วก็หน้ากากลิงเผือก
ใช่ กับหน้ากากลิง ใช่
ก็อยากให้คอมเมนต์กัน ใครมีความ ต่อมเผือกหรือว่าต่อมที่ว่าอยากจะบอกซะหน่อย
เออ เขาคือใคร
เขาคือใครหรืออยากจะแสดงความคิดเห็นว่าฉันคิดว่าเขาคือคนนี้ฝาก
เออ เออ
subscribe ช่องด้วยนะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบาย
มัว